ต้อนรับกลับสู่ Assassin's Creed Revelations อีกแล้วครับท่าน อันนี้ก็หน้าสกรีน ซื้อของนะ <coughs> ที่ร้านตีเหล็ก อันนี้เราจะมาซื้ออะไรเอ่ย จึง เฮ้ ซื้อคอสโบ ก็สำคัญ มากพอดูนะ
Do I hope?
อ่าฮะ โชว์สาวๆ อ๋อสาวๆมีส่วนเนี่ยเป็นไงจ้าดูของพี่สิ เอา อ่ะโชว์ผู้ชายแหละ โอเค ก็บางทีแบบนะยืนถืออาวุธอะไรอย่างเงี้ยตัวประกอบก็จะแบบ มีคอมเมนต์เอ๊ะอะไรทำไมถึงแบบนะถืออาวุธ อันตราย อะไรก็ว่าไป ค่อยๆเดินนะครับเด้อก็นะชอบเข้ามาตรงนี้แบบเฟรมชอบ กระตุกกระตุก ก็หน้าไม้ก็มีความสำคัญใช่ไหม แบบว่า ในอาวุธปางหลายก็สำคัญไว้ง่าย บางทีมีดเงี้ยมีดบินก็ไม่ค่อยจะโดนอ่ะ <laughs> แล้วก็ ปืนก็นะ
Ah, Mentor. Welcome home, Mentor.
ดึก <laughs> อือฮึ เฉียบ <laughs> ก็ปืนก็สำคัญ นะหน้าไม้ก็สำคัญแบบว่ายิ่งมีอาวุธปลามากเท่าไหร่ยิ่งดี โอกาสเจ็บตัวก็จะน้อยลง <laughs> เมนูนั้นก็อ่านหนังสือ จริงๆไม่ได้อ่านยืนดูท่าน ยังเลือกไม่ถูกว่าจะอ่านเล่มไหนดี โอเค นี่ก็ไปที่อดีต อัลไทเยอร์ <coughs> โอเค จึง เอา เงียบ โอเค <laughs> มีสักเสียง ก็นะครับท่านที่ไป ทำ mission เทลูกๆก็เรียบร้อยเห็นไหมเห็นไหมกรอบ แล้วความพิเศษอีกอย่าง <coughs> ก็ คือเกราะนี้
You held fire in your hand
ไม่มีวันแตกเด้อครับเด้อ เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกที
Should have been Destroy the only thing capable of ending the Crusade
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
and creating true peace?
<laughs> เห็นไหมว่าไอ้ตา แก่นี่นะ
Forgive me for this, mentor.
หลงไหลใน
But the apple corrupted you, and through you it would have corrupted us.
อำนาจ ของ The Apple นะ
For us to live, you had to die.
You had to die ก็เรียบร้อยก็โดนพระเอกภาคแรกฆ่าซะ
Is it truly over? Is that sorcerer dead?
He was no sorcerer. Just an ordinary man in command of illusions. Have you prepared the pyre?
I have, but Altair, some of the men will not stand for such a thing.
Let me handle it.
แล้วก็แยกกันเป็นสองกลุ่มนะกลุ่มดีกลุ่มไม่ดี assassin ใช่ไหม ก็ <laughs> ดูสิศพตั้งดึกใช่ <coughs> อันนี้ก็อาบัสนี่ก็หลงไหลอำนาจก็ยึดคืน เอ้ยยึดแอปเปิลไปอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำให้หมอนี่นะ รู้ถึงศักยภาพของมันอะไรเป็นอาวุธทำลายล้างอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้น <coughs> นี่ก็ฟูซิงใช่ไหมก็อย่าให้อิตาบะ <laughs> อิตาอาบัสเนี่ยก็เลื่อนลดเกิน3ขีดน่าจะนะจึงโอ้
Are you fit to travel?
Well enough, yes.
I asked Malik to ride to Jerusalem with news of Al-Mualim's death.
พัดลมตีผมครับ
Would you ride to Acre and do the same?
Of course.
มายืนทำอะไรกันเนี่ยไม่เคยเห็นคนตายไง <laughs> พวกนี้น่าจะชินได้แล้วนะ <laughs> เดินเดินอยู่ก็แบบนะมีคนโดดลงมาจากหลังคาอะไรอย่างงี้เสียบคนข้างๆอะไรก็ว่าไปดูหมอนั่นครับ นั่งวอออก
My mind was clear, but my body, it would not move.
Is our mentor the cause of this confusion?
ก็ดูหลอดเลือดเอาใจสิเอาชัยยาว <laughs> เราว่าเกราะเราหลอดเลือดยาวนะหมอนี่ยาวกว่าน่าจะยาวกว่าสักเท่าไหร่สัก5ช่องมั้ง
What has happened here? Our mentor deceived us all.
เคยนับแล้วเกราะที่เพิ่งได้มา
The Templars corrupted him. Where is your proof?
ช่องแบบหลอด เลือดมี 20 ช่อง
Walk with me, Abbas, and I will explain.
<laughs> อุตส่าห์นับ เชียว
And if I find your answers wanting?
แล้วก็ เกราะอีกตัวหนึ่ง
I will talk
ที่บอกว่าแบบ
until you are satisfied.
เหมือนนักรบญี่ปุ่นก็มี20ช่องเหมือนกัน เห็นไหม
Do you remember the artifact we recovered from Robert de Sable in Solomon's Temple?
ข้อมูลเราปึก แม่ เท่ากันเด้อครับเด้อแข็งแกร่งเท่ากันเด้อครับเด้
The artifact you were sent to retrieve,
อ
but others delivered?
Yes. It is a Templar tool. The Apple of Eden. It can conjure illusions and control men's minds. A deadly weapon.
And you believe Al-Mualim fell under its spell?
I do. Today he used the apple to enslave Masyaf. You saw that for yourself.
I do not know what I saw.
Listen, Abbas. The apple is safe in Al-Mualim's study.
เอ๊ะหมอนั่นเป็น อะไรเอ่ย
When I am finished here, I will show you all I know.
มีคนเจ็บ อาบาสแก อ้าว <laughs> โอเค ก็มันหลุดมือ อยากลองทิ้งดูเป็นไง <laughs> ชอบอะไรที่แบบนะ <laughs> ผิดพลาดฮาดี ไอ้คนเลวนะ บ้าในอำนาจ ก็
Altair! No!
โยนซานี่เนี่ย
I must know that he cannot return.
But this is not our way.
แบบว่าบั้นปลาย
To burn a man's body is forbidden.
ก็ ตายอย่างไร้เกียรตินะ
Defiler!
Hear me out.
โดนลูก ศิษย์เผา
This body could be another one of Al-Mualim's phantoms.
แบบ
I must be certain.
สาปส่ง <laughs> เอาเถอะ
Lies! All your life, you have made a mockery of our creed. You bend the rules to suit your whims, while belittling and humiliating those around you. Restrain him!
Did you not hear him? Al-Mualim is bewitched.
จึง เร็วมากแก แกจะเป็นรายต่อไป จึง
Can't just do whatever you please, idiot!
อ้าว เร็วๆ อันนี้ปลดอาวุธเพื่อน7คน
I will do anything. Just let me go.
ทำอะไรสักอย่างแกฮะ
You win! No need to kill me. We could be friends.
เอา
Let me go.
อันนี้ก็ผลักเขาอยู่นั่นน่ะ โอเค
I will do anything. Do not let up. Let me go.
ไป มาทางไหนเนี่ย เอา นี่ เอา สักอย่าง เยี่ยม
Your life.
อ่าฮะ เฮ้อะไรนักหนาเนี่ย เสื้อมันก็เหมือนกันนะ
What did I tell you, Altair?
Abbas, stop!
What did you think would happen when you murdered our beloved mentor?
You loved Al-Mualim less than anyone! You blamed him for all your misfortune, even your father's suicide.
อันนี้ นิ้วนางขาดก็ใส่แหวนแต่งงานมาได้อดี
My father was a hero!
This is not the time to quarrel over the past. We must decide what to do with that weapon.
Whatever this artifact is capable of, you are not worthy to wield it!
No man is.
เห็นไหมลุ่มหลงลุ่มหลง
Is it not?
บึง ตึง ก็เรียบร้อยครับท่าน หลงไหลในอำนาจ ของ The Apple ไปแล้ว อะไรเอาใจอย่าให้ช้า แอบ อันนี้กันนะ แอปเปิลจะดึงเป็นระยะระยะ แล้วก็จะตกลงมาจากอะไรก็ตามที่เราปีนอยู่ ก็ดึง ไม่ต้อง ไม่ต้อง รีบขึ้นสิครับท่าน แล้วก็ ดึง โอเค ดึง <laughs> ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ <laughs> เห็นนะ พลาดกันเยอะมากตรงนี้ แบบ
What was that?
กลัวมันจะดึงไง แล้วกลัว ตกอะไรเงี้ย
Are they dead?
หล่น
Forgive me.
แล้วจะเอายัดปากแก
No.
เหมือนบอสภาคที่2ภาค 2ใช่ไหม
After anything,
พอภาค Brotherhood ก็ โดนแอปเปิลยัดปากตายเฉย
lead us all to ruin.
<laughs> แอปเปิลจริงนะ ไม่ใช่แอปเปิลนี้ <laughs> เรียบร้อยยัง เย่ complete ด้วยอ่ะ ต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่รีบร้อน <coughs> ฮิฮิสำเร็จเสร็จแล้ว ก็นะ จะทำให้ฟูซิงแบบ เขาเรียกว่า complete ทุก mission ถ้าใครได้ดูก็จะคุ้มซิ่งกว่าคุ้ม
Altair, barely 26 and already a Grandmaster in command of a divided order. How does one cope with such responsibility and unlimited power?
ตึง <coughs> จึงอ้าว โอ้ จะย้ายมิติอีกเหรอ ไปหาสาวว่าไงจ๊ะหนู
It is good you are back.
อือหือ <laughs> เดี๋ยวลุงจะไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวจานไปก่อนนะ ชิบ <laughs>
I've made the acquaintance of an Ottoman prince named Suleiman. He's a clever young man,
เสียงดังเป็นบ้า
with a fortitude uncommon for his age. On his suggestion, I will be investigating some wayward Janissaries who may be in league with the Templars. With luck, they will lead me straight to the core of the Templars' leadership. Meanwhile, the Venetian Sofia Sartor continues to help me find the hidden Masyaf keys. She is a diligent woman, full of passion and vigor, and I enjoy her company immensely. But I dare not tell her the purpose of my stay here, nor of my true vocation. Those who do not volunteer in our struggle should not be forced to fight it.
สตรอเบอรี่ <laughs> sorry เอออันนี้น่าจะถึง mission แบบสอดแนมทาริก ถึงจะรู้ว่าทำยังไงอะแต่แบบว่าโคตรเกลียดพวก mission ที่เกี่ยวกับทาริก จริงๆเลย ถ้ามันยุ่งยากวุ่นวายใช่ไหมทาริกเป็นกัปตันของ